คะเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้ว ก็ก็ลอยลอย
อ๋อ อะไรลอยนะ
ลังมาริโปโกะลอยลอย
อ๋อแล้ววิ่งก็โกลอยเลยเหรอ
ลอยแค่ไหนสูงแค่ไหนอัญญา
ลอยสูงแค่ไหน
มาทำให้อัญญาดู
สูงแค่ไหนคะ
จำจำเอง
จังจัง
แล้วมันก็เข้าไปบ้านเลย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วประตูก็พัง
เฮ้ย
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อือฮะน่ากลัวมากนะพี่เห็น แล้วเรามาดีแบบตรงประตูตึกแล้วมามีพยายามจะเปิดประตูแต่ว่าตอนมามีเปิดประตูโอ้โหลงเข้าไปในบ้านเลย
ฮะ เจอพายุไหมเราอะ
ไปฉี่
เจอไหมพายุอะ
ไม่เห็น
เล่าให้คุณย่าฟัง
อะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
แล้ว ก็ก็ลอยลอย
อ๋อ อะไรลอยนะ
ลังมาริโปโกะลอยลอย
อ๋อแล้ววิ่งก็โกลอยเลยเหรอ
ลอยแค่ไหนสูงแค่ไหนอัญญา
ลอยสูงแค่ไหน
มาทำให้อัญญาดู
สูงแค่ไหนคะ
จำจำเอง
จังจังเลย โอ้
ลอยลอยไปเอง
เราทุกคนเลย
แรงมากตอนจนเขาเปียกมันมีพยายามจะเปิดประตูออกไปช่วยเขา แต่ลมมันพัดเข้ามาลมมันก็เข้าไปบ้านเลย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วแล้วแล้วประตูก็พัง
เฮ้ย
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อือฮะน่ากลัวมากนะพี่เห็นนะพี่อยู่ในห้องน้ำ
โอ้โห
นะนะนะพี่กรีดวิ่งเลย
เหรอ เหรอ แล้วน้องพีออกไปช่วยเขาได้ไหม
นะนะนะพี่ไม่ออกไปแต่นะพี่แค่ดูแล้ว
น้องพีก็
นะพี่กรีดเลยนะนะพี่กรีดเลย
น้องพีกลัวเลยใช่ไหม กรี๊ดเลยกรี๊ดเพราะกลัวมาก โอ้โห
ใส่เขาใส่อย่างนี้เหรอคะ
ไหนอัญญาไปเล่าให้คุณย่าฟังยัง
ไหนอะ เมื่อกี้เล่าอะไรให้ปู่ฟัง
มาพี่ป้า
เหมือนมีโป๊กโกะ
ปล่อย
โอ
เลย้
ลมหมุนหมุนเลยเหรอ
เล่าให้มนุษย์ฟังยังไปเล่าให้มนุษย์ฟังด้วย มนุษย์อยู่นี่มนุษย์อยู่นี่ ไหนไหนเล่าให้มนุษย์ฟังว่าอะไร
ไปเลยไปเลย
จ๋า
ก็ก็ลอยลอย
หรืออะไรลอยคะ
ก็ก็
ลอยยังลอยยังไง
โกโกะลอยเลยเหรอลอยยังไงคะลอย
ลอยยังไงไหนหันหน้ามาสิ
ไหนลอยยังไงคะ
พ่อแต่มันไม่เอาไปไหนแล้วเขาจะออกไปจากบ้านให้ตัวเองตุย
หมวยหมวยใหญ่
ลอยลอยเลยเหรอเนี่ย
เขาก็เอาไปเอา
เออ
กับข้าวตรงหง
อายาจุยจุย
เฮ้ยไม่ใช่สิอัญญาลอยลอย
ตรงหน้าบ้าน
ทำไม
แล้วอัญญาปิวไหม
ย่าสั่งกับข้าวไว้ค่ะ
ไม่ปิว
เหรออัญญาทำไมไม่ปิวอ่ะ
ฝั่งกับข้าวเหรอ
อืมลมมันพัดแรงนะ
กับข้าวกับข้าวมันโดนฝั่งไว้เหรออายาโตเบียไม่ดีเหรอ
พัด พัดแรงไหม
ไม่เอาอายาทำผม
ไอ้นี่เลยบอกว่ามัน
เฮ้
ลมแรงมากเลยนะเนี่ยเมื่อ
เฮ้
วาย
กี้เนี่ยแรงอย่างนั้นเลยแล้ววิทยาลมแรง
สวยยัง โอ้โอ้ติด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 ไหนแล้วพอช่วยช่วยมา
เยียบเยียบ
ลมแรงมาก
พี่วา พี่วาฝนตก ฝนตกแรงไหมคะ
อ๋อ
แรงไหม
เยี่ยย
ฝนตกแรงไหม ลมพัดเลยปะพัดไหม
ไปคะ
ลมพัดแรงๆเลยไหมคะ ไหนพี่ที พี่ทีเมื่อกี้พี่ทีเห็นฝนตกเป็นยังไง เป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยเร็วลมพัดพี่ทีไปเลยปะปิวไปนู่นเลยเนาะปิวปะ
มามีไปมามีกับพ่อพ่อเข้าไปในรถไปทำธุระ
ใช่ ไม่นะโบถามว่าฝนที่เห็นฝนตกไหมเห็นพายุปะหมุนหมุนปะ
พิธีไม่เกี่ยวน่ากลัวมาก
ไหนพี่ทีเล่าให้ฟังหน่อยพี่ทีเห็นอะไรบ้าง
พิธีไม่เกี่ยวนะพี่น่ากลัวมาก
น้องพี่เห็นอะไร อะไรอะเล่าสิไม่รู้เรื่องเลยภาษาใบ้อะไรก็ไม่รู้พี่ทีฮะน้องพี่ก็พูดอะไรพี่ที
เขาพูดว่าเรามาเข้าไปในบ้าน
แล้ว
แล้วเรามาดีดแบบตรงประตูตึกแล้วมามีพยายามจะเปิดประตูแต่ว่าตอนมามีเปิดประตูโอ้โหลงเข้าไปในบ้านเลยแล้วก็ประตูกับหัก
จริงเหรอ ปิดประประมามีเปิดประตูไม่ออกเลยเหรอ
อือฮะ
น่ากลัวไหมน่า
ไม่น่ากลัว
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
ไอ้หัวหลุดอ่ะ
แล้วเราอ่ะหยิบไปใส่เองอ่ะไหนอ่ะ เราเจออะไรบ้างอ่ะฮะเจอพายุไหมเราอ่ะ เจอไหมพายุอ่ะ
ไม่เห็น
ฉี่ที่ไหนอ่ะ